สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับหมอกอบลาช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิป pickacard นะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งใดที่เราควรระวังนะคะ ในช่วง1สัปดาห์นี้นั่นเองนะ ก็ พอดีว่าช่วงที่เรากำลัง อัดคลิปนี้นะคะ เป็นช่วงที่กำลังจะเกิดเหตุการณ์สุริยุปราคานั่นเองนะคะ ซึ่ง ทางฝั่งตะวันตกเนาะ ทางฝั่งอเมริกาเนี่ย ซึ่ง เขาจะได้เห็นสุริยุปราคาแบบเต็มดวงนั่นเองนะคะ เขาก็มีความตื่นตระหนกกันเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราก็เลยอยากมาทำ pickacard นั่นเองนะคะ เพื่อ ให้เพื่อนๆได้ลองรับฟังแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นคำแนะนำแล้วกันว่าถ้าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย ซึ่งมันก็อยู่ใน period ที่มีสุริยุปราคาพอดีนะคะ ควรจะต้องระวังอะไรบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ก็ได้นะ อะไรอย่างงี้เนาะ อาจจะเป็นในเรื่องอื่นก็ได้ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันค่ะว่าไพ่แต่ละกองเนี่ยจะบอกยังไงบ้างเนาะ อ๋อ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิป Timeless นะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆเข้ามาพบเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ก็คือสามารถเข้ามารับฟังรับชมได้เลยนะคะ ไม่ได้มีกำหนดในช่วงของวันเวลาไว้เนาะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กองที่1นะคะ จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ เป็นกองที่1กองที่2 และกองที่3นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เวลา 5 วินาทีนะคะ ในการเลือกไพ่นะคะ ก็ถ้าใครรู้สึกว่า 5 วินาทียังไม่พอ ก็สามารถกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ เมื่อเลือกกองไพ่ได้แล้วก็ค่อยกด play วิดีโอต่อนั่นเองค่ะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนที่เลือกกองที่1กันเลยนะคะ มาดูกันนะว่าคนที่เลือกกองที่1นะคะ ในช่วง1สัปดาห์นี้นะคะ เราควรจะต้องระวังอะไรบ้างนะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่เราควรจะต้องระวังมั่งนั่นเองนะคะ ใบแรกนะคะเป็น4ถ้วยค่ะ ใบที่2นะคะเป็น Chariot นะคะ ใบที่3เป็น The Hangman นะคะ ใบที่4เป็น The Hierophant นะคะ ใบที่5นะคะเป็น3เหรียญนะคะ ใบที่6นะคะเป็น The Moon ใบที่7นะคะเป็น6ดาบนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหา เครื่องมือในการเซ็นเซอร์ไพ่แป๊บหนึ่งนะ โอเค นี่ เซ็นเซอร์เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ เป็น8เหรียญนะ มองว่าคนที่เลือกกองที่1นะคะ สิ่งที่ควรจะต้องระวังเนาะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เด่นๆเลยก็คือในเรื่องของการเดินทางนะคะ ด้วยความที่แบบมีทั้ง Chariot มี Hangman ขึ้นเนาะ บางคนอาจจะมีการแบบ เดินทางไปทำบุญไหว้พระก็ได้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่อย่างตอนเนี้ยที่เรา ลงคลิปเนี่ย ก็คือจะเป็นช่วงวันหยุดยาวเนาะ อย่างที่บอกไป บางคนอาจจะแบบมีแพลนว่าอยากจะเดินทางไปไหว้พระอะไรเงี้ยค่ะ เรามองว่าการเดินทางเนี้ยมันค่อนข้างขลุกขลักนิดนึง ดังนั้นแล้วเนี่ยควรจะ เผื่อเวลาไว้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในระหว่างทางนี่แหละที่แบบเราไม่ค่อยโอเค แบบมีความหงุดหงิดรำคาญใจหรือ ไปได้ไม่ถึงตรงตามเวลาที่เรากำหนดไว้นั่นเองนะคะ หรือมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เราแบบติดๆขัดๆตลอดการเดินทางเลยอะไรเงี้ย ก็ให้เผื่อเวลากันไว้นิดนึงเนาะ แล้วก็บางคนนะคะให้ระวังในเรื่องของสุขภาพไว้ด้วยเนาะ เพราะว่า บางคนก็คืออาจจะมีภาวะที่มันมีผลกระทบจากในเรื่องของแบบ ดาวจันทร์หรือว่าการที่แบบ เกิดสุริยุปราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันมีผลกับฮอร์โมนหรือว่าการไหลเวียนของระบบ ของเหลวภายในร่างกายนะคะ ก็คือบางคนน่ะเขาจะมีผลกระทบกับตรงนี้จริงๆเนาะ ซึ่งก็ช่วงนี้ค่ะ อาจจะต้องระวังนิดนึง แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่ในช่วงพีเรียดที่เป็นสุริยุปราคาหรืออะไรเงี้ยนะ เรามองว่าช่วงแบบดาวจันทร์ เขาเรียกนะ ฟูลมูน พวกแบบช่วงฟูลมูนหรือพระจันทร์แบบเต็มดวง หรือว่าเป็นพวกนิวมูนอะไรพวกเนี้ย ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพตรงนี้ไว้นิดนึงด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ มันอาจจะมีคนนำพาปัญหาบางอย่างเข้ามาทำให้เราหงุดหงิดเนาะ แล้วก็แบบ มีความทุกข์กังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่แบบมีทั้ง The Moon แล้วก็6ดาบขึ้นมาตรงนี้นะ แต่เรามองว่าถ้าคนที่ฝึกปฏิบัติมาพอสมควรนะคะ ก็ให้ใช้หลักธรรมะเนาะเข้ามาช่วยนะคะ รวมไปถึง อย่างบางคนเนี่ย คือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้ความเคารพนับถือนะคะ ท่านก็จะเข้ามาช่วยเหลือเราได้นะ ก็คือเวลาที่เราแบบเจอปัญหาอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ลองไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาแบบที่ เราอะค่ะให้ความเคารพนับถือเนาะ หรือว่าคนที่เขาแบบมีประสบการณ์ตรงอะไรอย่างเงี้ย ลองไปขอคำแนะนำจากเขาอะนะคะ เรามองว่าคนคนนี้จะสามารถช่วยทำให้เราเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้ค่ะ ค่ะมาต่อกันในส่วนของคนที่เลือกกองที่2กันบ้างนะคะมาดูกันนะคะว่า สิ่งที่คนที่เลือกกองที่2ควรจะต้องระวังในช่วงสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างนะคะ ใบแรกนะคะเป็นอัศวินดาบนะคะ ใบที่2นะคะเป็นราชาดาบนะคะ ใบที่3เป็น2ถ้วยค่ะ ใบที่4นะคะเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ ใบที่5นะคะเป็น The Devil นะคะ ใบที่6เป็น1เหรียญค่ะ ใบที่7นะคะเป็น10เหรียญค่ะ และใบสุดท้ายนะคะเป็น The Star นะคะ โอเคคนเลือกกองนี้นะเรามองว่า สิ่งที่ควรจะต้องระวังเหรออาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบเราอาจจะเคยไป ให้คำสัญญาใครเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะก็ควรจะทำให้ได้ตามนั้นเนาะ หรือเคยแบบไปกำหนดตกลงระยะเวลาอะไรกับใครไว้อะไรเงี้ยก็ควรจะทำตามนั้นหรืออย่างบางคนเนี่ย เคยให้คำสัญญากับคนที่เป็นแบบเป็นเจ้าหนี้ก็ได้อะไรเงี้ยว่าแบบฉันจะคืนเงินเธอช่วงนี้นะก็อยากให้ทำให้ได้ตรงตามกับที่เราได้เคยทำการสัญญาไว้นะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยไพ่บอกว่าถ้าเราไม่ทำตามสัญญานะเราอะจะต้องจ่าย หนักกว่าที่เรายืมมานึกออกเปล่า อันนี้คือไม่ได้หมายถึงแค่เฉพาะในเรื่องของการเงินอย่างเดียวนะมันหมายถึงเรื่องอื่นๆด้วยก็คือแบบถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้จัดการหรือว่าทำตามที่เราแบบให้คำสัญญาไว้อะค่ะ สิ่งที่เราจะต้องแบบจ่ายคืนเขาอะมันน่าจะแบบ คูณขึ้นเป็นแบบหลายเท่าเลยทีเดียวเนาะ แต่ถ้าเราอะทำตามสัญญานะคะด้วยความที่ว่าเป็น1เหรียญแล้วก็10เหรียญขึ้นตรงเนี้ยเรามองว่า สิ่งดีๆก็จะกลับมาตอบแทนเราเป็นแบบ10เท่า20เท่าด้วยเช่นกัน อย่างบางคนน่ะค่ะในช่วง1วีกเนี้ยอาจจะมีโชคลาภได้เช่นกันเนาะด้วยความที่แบบมี1เหรียญขึ้นมาเพียงแต่ว่าเมื่อเราได้รับโชคตรงนี้แล้วอะค่ะควรจะนำเงินตรงนี้เนี่ยไปทำบุญเนาะหรือถ้าเรามี ติดค้างหนี้สินกับใครไว้ก็ควรจะนำเงินตรงเนี้ยไป ใช้หนี้เขานะคะอย่าแบบเหนียวหนี้ไว้อะไรอย่างงี้เนาะ นอกจากนี้แล้วอะค่ะอย่างบางคนเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจากับคนรอบข้างโดยเฉพาะคนรักอะนะคะบางทีช่วงนี้เนี่ยเราค่อนข้างหุนหันพลันแล่นแล้วก็พูดจาตรงมากๆอะนะคะบางทีทำให้คนฟังเนี่ยเขาก็แบบช็อกได้เหมือนกันเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ยควรจะ ถนอมน้ำใจกันไว้นะคะพูดจากันแบบดีๆนิดหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็พยายาม คิดถึงใจของอีกฝ่ายด้วยนะคะว่าสิ่งที่เราพูดออกไปอะอีกฝ่ายเขาจะคิดแล้วก็รู้สึกยังไงอะนะคะเราก็เลยมองว่าคนที่เลือกกองที่2นะคะไม่ค่อยมีเรื่องในส่วนของที่แบบจะต้องแบบ ระวังหรือว่าเป็นกังวลมากนักนั่นเองค่ะ ค่ะมาต่อกันในส่วนของกองที่ 3 กันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คนที่เลือกกองที่ 3 ควรจะระวังในช่วงสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างค่ะ โอ้ใบแรกนะคะมา 8 ดาบถูกต้อง 8 ดาบค่ะ ใบที่ 2 นะคะเป็น 6 ไม้เท้านะคะ ใบที่ 3 เป็น 10 ไม้เท้านะคะใบที่ 4 นะคะเป็น 4 ไม้เท้านะคะโอ้กองนี้ค่อนข้างแบบคิดกังวลในเรื่องของการงานหรือเปล่าเอ่ยใบที่ 5 นะคะเป็น 9 ไม้เท้านะคะโอ้ไม้มาเพียบเลย ใบที่ 6 เป็น The Wheel of Fortune นะคะ ใบที่ 7 นะคะเป็น The Judgment นะคะและใบที่ 8 นะคะเป็นอัศวินไม้นะคะ อันนี้มีไพ่ติดมาอีก 1 ใบเดี๋ยวเราเปิดให้ด้วยนะใบนี้เป็น The World นะคะ เดี๋ยวขอเซ็นเซอร์นิดหนึ่งอ่ะวาง The World ไว้ตรงนี้นะโอเคคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ เรามองว่าสิ่งที่ควรจะต้องเป็นกังวลนะ อย่างแรกเลยอาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงคอบ่าไหล่หรือแบบที่มันเกี่ยวข้องกับกระดูกอะค่ะในร่างกายเราอะได้ทุกส่วนเลยอะเรามองว่าอาจจะต้องระวังนิดนึง แต่ว่าด้วยความที่ไพ่ขึ้นมานะ มีทั้ง Wheel of Fortune Judgment แล้วจบด้วย The World ตรงนี้เรามองว่าเดี๋ยวมันจะพบเจอหนทางในการรักษาที่ดีนะคะ หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันแย่ลงหรือว่ามีอาการหนักมากขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวสักพักมันจะดีขึ้นนั่นเองเนาะแต่ทีนี้เนี่ยอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะคะก็คือให้ระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวด้วยนะเพราะว่าด้วยความที่แบบ The World ขึ้นมาเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าช่วงนี้เราอาจจะแบบทานเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือว่าทานพวกขนมปังพวกคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลชานมใดๆอะไรอย่างเงี้ยมากเกินไปหรือเปล่านะคะก็เลยทำให้ช่วงนี้เนี่ยน้ำหนักตัวเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นได้ซึ่งบางคนนะคะพอน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็มีผลกับกระดูกได้เช่นกันนะดังนั้นแล้วเนี่ยก็ให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะคะเด่นๆก็คือในเรื่องของสุขภาพเนี่ยแหละเนาะนอกจากนี้นะคะอย่างในเรื่องของการงานนะอย่างที่บอกไปว่าบางคนเนี่ยมีความคิดกังวลในเรื่องของการงานได้นะคะว่าความสำเร็จที่หวังไว้อะมันเหมือนแบบเป็นบ่วงผูกคอเนาะเป็น8ดาบตรงนี้แล้วตามมาด้วย6ไม้ตรงนี้นะซึ่งมันค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบหนักหนาสาหัสของกับเราเหมือนกันนะที่แบบจะทำให้มันสำเร็จทำให้มันแบบเป็นรูปเป็นร่างให้มันมีความมั่นคงได้อะไรเงี้ยซึ่งกว่าจะทำให้มันสำเร็จได้เนี่ยเราก็คือต้องผ่านแบบสมรภูมิรบมาเยอะมากอะด้วยความที่แบบมีทั้ง10ไม้แล้วก็9ไม้ตรงนี้ค่ะดูดิเนี่ยดามกระดูกเอาไว้เลยอะแต่ว่า ผลของความพยายามของเราอะค่ะ เรามองว่ามันก็จะพบเจอกับความสำเร็จได้เนาะ เพียงแต่แบบอาจจะต้องแบบออกแรงเยอะหน่อย แล้วก็ใช้ความพยายามอะเยอะมากๆนั่นเองนะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ มีประมาณนี้นั่นเองค่ะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป pickacard นะคะ ในหัวข้อที่ว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ มีสิ่งใดที่เราควรจะต้องระวังบ้างนั่นเองนะคะ ก็ถ้าชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของหมอกอล์ฟนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากจะช่วยสนับสนุนช่องนะคะ ก็สามารถร่วมสนับสนุนมาได้ที่บัญชีธนาคารที่เราใส่ไว้ในช่อง description ได้เลยนะคะ จะยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเค ก็วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ผ่านเข้ามารับฟังรับชมคำทำนายจากช่อง DaraYan Channel กันนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ